สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นพาชมสินค้าเข้าใหม่ค่ะ อุปกรณ์ต่อพ่วงเข้าใหม่มาแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นผานทำรุ่นนะคะ ผานสับพร้อมหยอดนะคะ สินค้าคุณภาพจากค่าย NASA ค่ะ ตัวนี้ใส่แทรกเตอร์นะคะคูโบต้ารุ่น บี สองสี่ บี สองเจ็ด ใส่โซลิดยี่สิบหก แรงได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นผานพวนผานทำรุ่นนะคะ ตัวใบนะคะ เป็นใบแบบใบ พี ที โอ ค่ะ ใบสับนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วจำนวน หก ใบนะคะ ตัวถังเป็นถังสแตนเลสอย่างดีนะคะ ตัวนี้เป็นถังสแตนเลสอย่างดีค่ะ ไม่เป็นสนิม ใส่ปุ๋ยได้ไม่เป็นสนิมนะคะ ด้านในนะคะนี่ค่ะ บรรจุปุ๋ยนะคะ ได้ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลกรัมหรือกระสอบครึ่งนะคะ ส่วนของการใส่ปุ๋ยนะคะ ตัวนี้เราใช้รูปแบบของการปรับการหยอดปุ๋ยนะคะ โดยการใช้ความเร็วของรอบ พี ที โอ นะคะ ฉะนั้นทุกชิ้นจะมียอยให้หนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้สามารถปรับปริมาณของการใส่ปุ๋ยได้นะคะ จะใส่มากใส่น้อย ขึ้นอยู่กับรอบความเร็วของเกียร์ พี ที โอ ของคุณลูกค้านะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ หรือไม่ใส่ปุ๋ยก็ได้นะคะ ก็สามารถสับพรวนดินได้ปกตินะคะสำหรับตัวนี้นะ สินค้าคุณภาพจากค่าย NASA ค่ะ ราคาไม่แพงนะคะหนึ่งชุดนะคะ ราคาเพียง สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับผานพวนผานทำรุ่นจากค่าย NASA สินค้าคุณภาพมาแล้วนะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่ค่ะ ใส่แทรกเตอร์รุ่นเล็กนะคะ อย่างเช่นคูโบต้า บี สองสี่ บี สองเจ็ด โซลิดยี่สิบหก แรง สินค้าเข้าแล้วค่ะ ราคาเพียง สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สอบถามสั่งซื้อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ ได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ